ความสนุกหลายชั้น อีกทั้งยังคาดเดาไม่ได้และน่าตื่นเต้น อร่อยแบบเต็มคำ ทั้งหมดนี่คือ challenge ใหม่ของเรา ไม่ต้องสงสัยพวกเธอต้องชอบแน่ๆ นั่งอยู่กับที่อย่าเพิ่งไปไหน เรากำลังจะเริ่ม พวกเธอฉันขอเปิดเป็นคนแรกนะ ว้าว มันคือหมากฝรั่ง เจ๋งจัง ฉันดีใจมาก แถมกลิ่นหอมอร่อยด้วย เธอทำอะไรนะทอม จริงๆ แล้วเธอควรรอทุกคนก่อนนะ มาดูกันว่าอะไรอยู่ใต้ฝาของฉัน ว้าว มันคือหมากฝรั่งเหมือนกัน แต่ฉันได้มากกว่าพอลลี่เยอะเลย ฉันชอบนะ ต้องกำจัดกระดาษห่อโดยด่วน นี่เธอกำลังทำอะไรนะเคทกระดาษห่อมันไปว่อนเลย ดีใจที่เธอทำสำเร็จแล้ว ฉันต้องเปิดของฉันบ้าง ว้าว มีหมากฝรั่งเป็นร้อยห่อเลย แล้วฉันจะเอากระดาษห่อออกยังไงนะ เดี๋ยวฉันใช้พัดลมดีกว่า ว้าว ฉันทำได้ ทอมขอฉันกินบ้างสิ แต่แม้แต่จะฝันเลยพอลลี่ พอลลี่ไม่ได้อะไรเลย งั้นก็ไม่เป็นไร ฉันมีหมากฝรั่งของตัวเองเหมือนกัน ฉันจะกินเป็นคนแรกด้วย พวกเธอต้องรอจนกว่าฉันจะกินหมด อร่อยจัง ตอนนี้ฉันก็เป่าลูกโป่งได้แล้ว โอ้ขี้แพ้ เธอพลาดอีกแล้ว ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ฉันต้องใช้ที่สูบลม คอยดูนะ ตอนนี้ฉันจะเป่าลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก ความคิดดี ออกมาดีมาก ฉันจะเอามันใส่กับไม้ และเก็บไว้ตลอดไปเลย ฉันก็อยากได้ลูกโป่งเหมือนกัน แต่ถ้าลูกโป่งไม่ใช่ของฉัน ฉันก็ต้องกำจัดมัน โทษทีนะพอลลี่ ฉันจะจำไว้เลยเคท เอานี่ไป เธอต้องได้รับกรรมในสักวัน ก็ใช่แต่ไม่ใช่ตอนนี้ และฉันมีสิ่งที่สำคัญกว่าที่ต้องทำ ฉันต้องกินหมากฝรั่งอีกเยอะ พอลลี่เดี๋ยวนี้นะ ฉันว่าเราต้องรออีกนานเลย เคทช้ามาก ว้าวเธอกำลังเป่าลูกโป่ง ตอนนี้ก็ถึงเวลาฉันเอาคืนบ้าง เธอทำอะไรลงไปพอลลี่ มันเป็นลูกโป่งที่ใหญ่มากเลยนะ ก็แค่เอาคืนน่ะ เอาไม่นะ ฉันดึงคิ้วของตัวเองออกมาด้วย เราต้องเอากลับมันเข้าที่ หวังมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ หยุดหัวเราะเลย ทำเป็นสิ่งที่ต้องทำนะ ครั้งนี้ฉันเห็นกับเธอด้วย มันต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ฉันจะกินมันฝรั่งพวกนี้ให้หมด ฉันไม่คิดมันจะยากขนาดนี้ ฉันเหนื่อยจนเหงื่อออกแล้ว และก้าวของฉันก็ขยับไม่ได้แล้ว ถึงเวลาเป่าลูกโป่งแล้ว ฉันทำได้ ทอมหยุดนะนี่มันใหญ่เกินไป โอ้ไม่นะ มันระเบิด เหมือนเพิ่งมีระเบิดลงที่นี่เลย เป็นไงบ้างทอม ฉันขยับไม่ได้ ฉันติดอยู่กับโต๊ะ ตามธรรมเนียมแล้วฉันต้องเป็นคนเริ่ม ว้าวสกิตเทิลนี่ดีกว่าหมากฝรั่งอีก มาดูกันว่าฉันกับเคทได้อะไร ว้าว ฉันได้ลูกกวาดเยอะเลย ของฉันได้เป็นภูเขาเลยแทบจะนับไม่ไหวเลย ส่วนพอลลี่ไม่มีโชคเหมือนเคย พวกเธอใจร้ายมาก ช่างมันเถอะ ถ้าฉันโชคดีบ้าง ฉันจะไม่แบ่งพวกเธอแน่นอน โห ในซองมีแค่ลูกกวาดเม็ดเดียวเอง ฉันต้องค่อยๆกิน เพื่อจะได้ซึมซับรสชาติของมันให้ได้มากที่สุด โอ้ลูกกวาดหมดแล้วเซ็งจัง แล้วเธอคาดหวังอะไรล่ะ ส่วนฉันจะได้ลิ้มรสชาติของมันนานแสนนาน แต่ฉันจะกินมันเร็วๆ ทำไมต้องเสียเวลาด้วย เพราะฉันมีลูกกวาดอีกตั้งเยอะ ว้าว ทั้งหวาน ทั้งเปรี้ยวในคำเดียว ฉันชอบมัน หยุดก่อน ฉันมีความคิดดีๆแล้ว เชื่อฉันเถอะว่าแผนของฉันทำให้เธอทึ่งแน่ๆ ก่อนอื่นฉันต้องแกะลูกกวาดออกมารวมกัน มันจะใช้เวลานิดหน่อยแต่มันก็คุ้มค่า เสร็จแล้วไปที่ขั้นต่อไป ตอนนี้ฉันอยากมันเป็นสีๆแบบนี้ นี่มันน่าตื่นเต้นจัง ฉันแกะมาเสร็จแล้ว ดูสิมันออกมาสวยขนาดไหน
Oh.
โอ้ฉันขออันหนึ่งนะ ว้าวทำไม่ทันสังเกตเลย งั้นฉันจะขโมยลูกกวาดมาอีก ฉันนี่เจ้าเล่ห์เนาะ ฉันไม่เข้าใจเลยลูกกวาดของฉันหายไปไหน มันมีมากกว่านี้นะ พอลลี่เธอเป็นคนทำ ไม่เป็นไร ฉันรอให้เธอมาอีกเลย ฉันจะวางกับดักมันไว้ตรงนี้ และเอาลูกกวาดปิดไว้ เธอจะได้ไม่สังเกต ถึงเวลาปล้นอีกแล้ว โอ้ไม่นะ นิ้วฉัน กับดักหนูมาจากไหนกัน นิ้วฉันหักแน่ๆเลย ทอมฉันรู้ว่าเธอเป็นคนทำ เธอไม่ควรมาขโมยลูกกวาดของฉันก่อน และฉันแบ่งสีลูกกวาดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาเพลิดเพลินไปกับรสชาติของแต่ละสี เขาตะกละมาก ฉันก็แค่ลูกกวาดมาแค่ไม่กี่เม็ดเอง ไม่เป็นไรทอม เดี๋ยวฉันจะให้บทเรียนเธอเอง นี่มันอะไรกันพอลลี่ พัดลมยักษ์ เธอเป่าลูกกวาดของฉันไปหมดเลย ดีนะที่ลูกกวาดของฉันยังอยู่ครบ และฉันรอไม่ไหวที่จะกินมันแล้ว เริ่มจากด้านบนดีกว่า มาดูกันว่าอะไรข้างใน มันดูน่ากินขนาดไหน มีหลากหลายสีเลย ฉันอยากกินมันพร้อมๆกันเลย ซองแรกหมดแล้ว ถึงเวลาเปิดซองต่อไป แต่ถ้าฉันเทลูกกวาดลงบนโต๊ะล่ะ มันจะง่ายขึ้นเยอะเลย เอาล่ะมาต่อกัน ฉันหยุดตัวเองไม่ได้แล้ว ชัดเลยว่านี่ต้องใช้เวลาอีกนาน มานั่งเล่นโทรศัพท์รอดีกว่า หรือเล่น Pop It หรือบางทีก็เล่นนิ้วนักสู้ พอแล้วฉันกินไม่ไหวแล้ว พุงฉันจะแตกแล้ว งั้นให้เราช่วยกินไหมอ๋อใช่ ฉันจัดการมันได้ด้วยตัวเอง เธอกำลังทำอะไรเนี่ยเคท เอาจานออกมาทำไมเยอะแยะ เธอต้องอดทนหน่อยนะทอม เดี๋ยวเธอก็ได้รู้ ดูสิว่าฉันจัดลูกกวาดออกมาได้สวยขนาดไหน ตอนนี้ฉันก็ต้องลดมันด้วยสไปรท์ จากนั้นเธอได้เห็นสิ่งที่มหัศจรรย์ของจริง มันจะมีสายรุ้งออกมาในจานของฉัน มันกำลังเริ่มแล้ว ว้าวเธอทำได้ยังไง มันเหมือนมีเวทมนต์เลย ดูเหมือนสายรุ้งจริงๆด้วย ฉันบอกเธอแล้วและสีก็ค่อยๆกระจายออกมาอย่างสวยงาม ว้าว ครั้งนี้ฉันอยากเป็นคนแรกบ้างนี่มันบ้าอะไรกัน ฉันไม่เคยเห็นป๊อปคอร์นถังเล็กขนาดนี้มาก่อน ส่วนฉันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เหมือนกัน แต่ก็ยังดีกว่าของทอม ในที่สุดโชคก็เข้าข้างฉันบ้าง ฉันรู้ว่าต้องมีวันของฉันบ้างป๊อปคอร์นถังเบ้อเริ่มเลย ว้าว ฉันอิจฉาเธอจังพอลลี่ ฉันแค่ต้องกินชิ้นเล็กๆของฉันแล้วก็ร้องไห้ แต่ฉันยังมีไม้เด็ดอยู่ เธอกำลังทำอะไรทอม ฉันว่าเขาทำอะไรโง่ๆอีกแล้ว พวกเธอไม่เข้าใจอะไรเลย แม้แต่จานเล็กๆแบบนี้ก็ต้องกินอย่างมีวัฒนธรรมฉันจะใช้ส้อมมีด นี่คือสิ่งที่ผู้ดีทำ มันไม่ง่ายเลยที่จะหั่นมันแบบนี้ แต่ฉันทำได้ ฉันว่าเธอกำลังถ่วงเวลาต่างหาก ไม่ใช่นะฉันก็แค่เป็นคนมีมารยาทนะ เมื่อเธออยากทำต่างหาก ฉันไม่สนเรื่องมารยาทหรอก ฉันจะกินป๊อปคอร์นของฉันอย่างมีความสุขแม้ว่ามันจะไม่เยอะมาก ดูสิว่าฉันฉลาดขนาดไหน บอกไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอทำแบบนี้ได้ แต่เหมือนมันจะหมดแล้ว โอ้ยังมีเหลืออีกอัน เยี่ยมไปเลยฉันจะกินมันเป็นของหวาน เดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน ป๊อปคอร์นของฉันหายไปไหน ทอมเธอทำอะไรนะ พวกเธอทะเลาะกันไปก่อนนะฉันมีสิ่งสำคัญที่ต้องทำฉันต้องกินภูเขาป๊อปคอร์นนี้มันทั้งหวาน
Yummy.
โอ้อร่อยมากทั้งกรอบด้วย ฉันตั้งหน้าตั้งตารอเวลานี้มานานแล้ว โชคของเธออยู่กับเธอไม่นานหรอกพอลลี่ แต่ฉันเห็นทุกอย่างนะอย่าแม้แต่พยายามจะขโมยป๊อปคอร์นของฉัน เราไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกฉันรู้ว่าต้องทำยังไง เครื่องดูดฝุ่นแบบพิเศษจะช่วยฉันขโมยป๊อปคอร์นได้ เจ๋งมันได้ผล ทอมเธออีกแล้วเหรอเอาป๊อปคอร์นของฉันขึ้นมานะ เป็นแผนที่อัจฉริยะมากเธอทำได้ดีมากมากินกันเถอะ อ้าปากแล้วป๊อปคอร์นแล้วเคท เธอทำอะไรลงไปนี่มันเกินไปแล้วนะ ฉันพร้อมที่จะเริ่มแล้ว นมกับโอริโอ ดูน่ากินมาก แต่มันน้อยมากแทบจะมองไม่เห็นเนี่ย ว้าวฉันโชคดีอีกแล้วเยี่ยม เธอจะรู้อะไรเกี่ยวกับโชคดีพอลลี่ดูนี่ก่อนสิของฉันมันเยี่ยมไปเลย และทอมเธอก็ขี้แพ้ ระวังหน่อยเธอเกือบทำคุกกี้ของฉันหล่นแน่ นั่นก็ดีสิ เชื่อฉันเถอะคุกกี้อันเล็กๆทำให้ฉันมีความสุขได้ คุกกี้กรอบมาก แล้วมันก็เข้ากับนมสุดๆ โอ้ไม่นะ ฉันทำคุกกี้ตกลงไปในแก้ว ฉันต้องเอามันออกมา ก่อนที่มันจะเปื่อย แต่มือฉันมันเข้าไปไม่ได้ โอ้รู้แล้ว ฉันก็แค่ดื่มนมให้หมด แต่คุกกี้ที่เหลือก็จะอยู่ที่ก้นแก้ว โอ้ฉันว่าฉันกลืนมันลงไปแล้ว ตอนนี้ก็ตาฉัน หวังว่าฉันไม่ต้องเอาคุกกี้ออกมาจากแก้วนะ ว้าว นี่อร่อยมาก ฉันชอบมันแถมยังมีครีมเยอะด้วย และคุกกี้ก็กรอบมากด้วย ส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างรสชาติและผิวสัมผัส โอ้คุกกี้ของฉันตกลงไปในแก้วแล้ว มาดูกันว่าเธอจะออกมายังไงพอลลี่ ถ้าฉันจะไม่ทำล่ะ ขอบคุณคุกกี้ ตอนนี้น้ำของฉันเปลี่ยนสีด้วย มันดีมากเลยใช่ไหม ฉันต้องใส่คุกกี้ลงไปอีก แล้วก็ทำให้มันเข้ากัน แบบนี้เลย จากนั้นฉันได้ช็อกโกแลตมิลค์เชคแสนอร่อย เกือบเสร็จแล้ว ที่เหลือก็แค่เขย่า ว้าวเธอทำอะไรอร่อยๆจริงๆเหรอ เดี๋ยวพวกเธอก็ได้รู้ ฉันไม่สงสัยในส่วนของฉันเลย มันดูน่ากินมาก เราที่จะลองไม่ไหวแล้ว ดูเหมือนว่าพอลลี่จะพูดถูก แผนของเธอมันได้ผล ฉันบอกเธอแล้ว ตอนนี้ก็ดูและน่าอิจฉาไป อร่อย นมช็อกโกแลตกับคุกกี้ ฉันไม่อยากดื่มมันด้วยหลอดอะฉันอยากกระดกมันให้หมดเลย ว้าว ดูเหมือนว่าฉันเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ แต่ไม่ต้องห่วง เธอไม่ต้องรอนานหรอก ฉันจะจัดการมันอย่างรวดเร็ว ห้ามจับนะ ฉันมีแผนของตัวเอง คุกกี้ทั้งหมดจะลงไปในแก้วนม ว้าว นมสาดเยอะมาก ฉันไม่คิดมาก่อนเลย แต่คุกกี้ทั้งหมดก็อยู่ในแก้วแล้ว เยี่ยม อย่าเพิ่งดีใจเลยเกินไปเคท เราไม่ปล่อยให้เธอสนุกคนเดียวหรอก กินให้อร่อยนะ เธอทำอะไรลงไป ฉันเปียกไปทั้งตัวด้วยนมและคุกกี้ เราคงไม่ทำให้พวกเธอผิดหวังนะ เพราะฉะนั้นมันออกมาสนุก อร่อยและน่าตื่นเต้นสุดๆ และตอนนี้ก็ถึงเวลาบอกลากันแล้ว บาย